เลย
ขากลับบ้าน
คราวนี้
ลุยฝนครับ
ลองลุยฝนดู
พอหลังจากทำธุระเสร็จเราจะกลับบ้านกันนะ
ก็คงลุย
ฝนตกตอนเย็นพอดี
ตากฝนเลย
เราดูว่าเราขับรถตากฝน
ขับหน้าฝนเป็นยังไง
จะเป็นยังไงกับยางใหม่ของเรา คอยดูนะครับ ตามดูนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆที่คอย ติดตามแล้วก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคอนเทนต์มาให้พี่ได้ชมรถโปรอาร์ม ไปเรื่อยๆนะครับ มีฝนตก ฝนตกครับ กันต่อ ฝนตก เปลี่ยนกล้องมาแล้ว เฮ้ยมาเนี่เหมือนกับฝนมันจะค่อยๆซานะครับ ฝนเริ่มซาแล้ว ฝนก็จะกล้องก็ โดน น้ำ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวเราต้องแวะเติมน้ำมันแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่า ปั๊ม จะไม่ค่อยมีที่มีปั๊มของน้ำมันเบนซิน โดยตรงนะครับเบนซิน95 เราแวะเติมน้ำมันเฮ้ยตรงนี้ฝนไม่ตกนะครับ ตรงนี้ฝนไม่ตกเลย ดีจังแถวนี้ เติมน้ำมันกันก่อน แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ จะต้องเอาเบนซินเต็มถังครับ
เอาเบนซิน 95 เต็มถังครับ
เต็มถังเลย
ก็มีอยู่แต่เติมเผื่อไว้หน่อยหนึ่ง
จอดยืดเส้นยืดสายก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โหฝนไม่ตกเลยดูดิครับ
ที่นี่ไม่ตกเลยฝน
ไม่ตกสักหยดเลย
เนี่ยแค่ วัดมะเดื่อนี่เอง
ที่เรามาฝั่งเมื่อกี้เนี่ยตกแบบ
ตกเฉยเลย
เราไม่น่าเชื่อเลย คุยกับเด็กปั๊มเด็กปั๊มว่าไม่ตกพี่เขาบอกว่าไม่ตกพี่คนที่ขายน้ำมัน ไม่น่าเชื่อเลยพอที่โน่นจะตกกันหนักเลย จ่ายเงินก่อนครับ เท่าไหร่ เต็มถังก็100 บาท
ได้เลยครับ
เต็มถัง100 บาทพอดี
ครับ
พี่เขาน่าจะสนใจรถ
วัดมะเดื่อเนี่ยข้างหลังนี่เอง
มองดูซ้ายมองดูขวา
ตกหนักเลย
พี่เขาน่าจะไม่ค่อยเห็นรถเก่า
ครับ
รถสมัยยุคร่วมสมัยพี่เขาไม่เคยเห็น
เดี๋ยวพี่เขารู้ <laughs>
ก็เหมือนกับเราอะไม่ค่อยเห็นวิ่งทางถนนพี่เขาก็
ผมทำมา 200,000 กว่า
น่าจะรุ่นเดียวกันกับผม
ใหม่ใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลย
ถึงจะได้
เสื้อสูบปอกอะไรคือเบิกศูนย์หมดเลย
ถ้าคนชอบก็อย่างเงี้ย ถ้าคนมันชอบ
ทุกอย่างเบิกศูนย์หมดเลยเหมือนกับป้ายแดงเลย
ก็มีการสนทนาคุยกันก็บอกพี่เขาว่าทำมาเท่าไหร่เพราะเราต้องซื้อโน่นซื้อนี่มาเพิ่มเติมอีก
200,000 250,000 250,000
ไปเราก็จะเดินทางไปต่อ
ลูกนี้เอาไม้เอาไม้
ดูว่ากลับบ้านไปฝนจะตกเลย
ใช่ครับ
ฝนจะตกที่บ้านหรือไม่ ดูแล้วน่าจะ
4R มันเป็นตัวท็อปของสมัยเมื่อก่อนนะแข่งกันกับ
ไม่ตกหรือเปล่าที่บ้านเรา
Serpico KR
แต่ที่เรามาทำธุระกลับตก
TZM มาแข่งกัน
แองเอาพี่โอ
ใช่ครับ
ค่อยไปค่อยขี่
ครับ
มากันเรื่อยๆ แต่เวลาเราขี่เราขับไปเหยียบพวกถนนที่แบบว่ามันเหมือนกับเขาซ่อมถนนอยู่เนี่ย มันก็ดีที่ว่ายางรถเรามันรถ ไซส์ใหญ่ 140/70 มันใส่ ล้อมันใหญ่ยางมันใหญ่ก็เหยียบมันก็ขับแบบ อาจจะ ถามว่ามันอืดบ่ไม่อืดบ่ไม่อืดไม่อืดครับ แต่เวลาเราเหยียบอะไรที่แบบเหมือนกับทางที่เราก็ซ่อมอะไรมันก็เหยียบด้วยความมั่นใจ มันไม่มีอะไรมันไม่มีผลอะไรมันก็ขับสบาย เอาละครับใน อันดับก็ ติดตามกัน EP ต่อไปนะครับว่าเราขับรถ ไปที่บ้านฝนจะตกไหมที่บ้านเรา นะครับ ก็ฝากพี่ๆ ช่วยกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมจะได้ทำคอนเทนต์ อะไรมาให้ได้ชมกัน ถ้าพี่ๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรมา ก็ บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูกัน EP หน้าครับว่าฝนจะตกไหมครับที่บ้านครับ